สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของคนหูแหลมค่ะ ใช่ค่ะดิฉันหายไปนานมากและใช่ค่ะดิฉันไม่ได้โชว์หน้ามาตั้งนานแล้ว งานเยอะค่ะ แล้วก็ดิฉันกำลังปั้นอีกช่องหนึ่งด้วย ใครที่ชอบดู cast เกมอินดี้หรือว่า cast เกมแนวเนื้อเรื่องก็ไปดูดิฉันนั่งรั่วได้ใน channel ชื่อแหลมเฟี้ยวนะคะ <laughs> อะไรคือโฆษณาช่องของตัวเองเนี่ย คือเป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวเองเหรอเนี่ย อ่ะ แต่เรามาพูดถึงสปอนเซอร์ของเราวันนี้ดีกว่า Earfun เนี่ยเขาส่งตัวหูฟังมาให้ดิฉันลองตัวหนึ่ง นั่นก็คือตัว Earfun OpenJump ค่ะ ก็บอกไว้ก่อนนะคะว่าการรีวิวครั้งนี้มีสปอนเซอร์ส่งสินค้ามาให้ฟรี แต่ก็ยังขยี้เหมือนเดิม ไม่เน้นขาย เราเป็นนักรีวิว เราไม่ใช่คนขายของ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะบ่นว่ารีวิวหูฟังทำไมไม่ใส่หูฟังให้ดู โอเค ประมาณนี้นะ ได้ไหม เออ โอเค สเปคพื้นฐานนะคะ Earfun OpenJump ย้อนเวลาหาอดีตกลับไปใช้ Bluetooth ห้าจุดสาม ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันค่ะว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้ ห้าจุดสี่ codec อยู่ที่ เอส บี ซี เอ เอ ซี แอล แดก นะคะ กันน้ำได้ที่ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด หมายความว่ามันสามารถกันน้ำลึก หนึ่ง เมตรได้ สามสิบ นาที ใครเอาตัวนี้ไปออกกำลังเหงื่อชุ่มๆ ได้เอาไปได้เลย ท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะพัง แต่ไม่ได้แปลว่ามันเอาไปว่ายน้ำได้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนทำหูฟังจมน้ำ หนึ่ง เมตร ท่านก็จะมีเวลาแหวกว่าย ภายใน สามสิบ นาทีแหวกว่ายไปหามัน หรือจนกว่ามันจะโดนปลาคาบไปกิน <laughs> แบตเคสอยู่ที่ สี่สิบสอง ชั่วโมง แบตหูฟังอยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง อยู่ได้ยาวๆค่ะ แบตนี่พอมาก รองรับแอป Earfun Audio นะคะ ต่อได้ สอง เครื่อง ต่อเร็ว ต่อไวดี ไมค์สี่ตัวมี อี เอ็น ซี ช่วยตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะ วัสดุและการดีไซน์ คือบอกตรงๆว่า ไอ้ตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ประมาณ สองเจ็ด ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทได้ก็เกือบ สามพัน แล้ว แต่ว่าเคสของมันค่อนข้างจะก้องแก๊งไปนิดนึง มันเหมือนแบบพลาสติกธรรมดามากเลย อย่างไรก็ตามตัวหูฟังวัสดุดีนะคะ ก็คือตัวหูฟังเนี่ยมันมีก้านที่ยืดหยุ่น สามารถปรับองศาต่างๆได้ แต่มันล็อกไม่ได้ หมายความว่าท่านสามารถเอามันเข้าหูอะแต่มันจะหันซ้ายหันขวาหรือว่าเงยขึ้นเงยลง แล้วล็อกไว้เนี่ยไม่ได้ แล้วถ้าดูดีๆเนี่ยลักษณะตัวหูฟังมันเหมือน feel จี เอส เลยนะคะ ถ้าท่านใดที่ชอบ feel แบบ feel จี เอส เนี่ย ก็จะชอบใส่ตัวนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ งานดี งานประกอบดีทุกอย่างดีหมด ยกเว้นแต่มันไม่ค่อยเหมาะกับคนหูเล็กอีกแล้ว ดิฉันก็กำลังจะอิ่มเอมกับเสียงเพลงอยู่เนี่ย ก็ใส่มันเข้าไปปุ๊บ แล้วก็นั่งๆอยู่ฟังเพลงอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็เอียงหน้านิดนึง มันก็จะเป็นอย่างเนี้ยค่ะ <laughs> มันก็จะหลุดแล้ว เพราะงั้นเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่ว่าคนหูเล็ก ไม่ค่อยจะหา Open Ear ใส่ได้นะคะ แอปและการปรับแต่งนะคะก็คือแอป Earfun มันดีอยู่แล้ว มี Game Mode Theater Mode Theater Mode นี่ดีมาก Theater Mode เนี่ยเอาไปใช้ฟังเพลง เพลงมันจะเสียงแตกๆหน่อย แต่ว่าถ้าเอาไปดูหนัง มันกระหึ่มดี เออ เสียงหนังมันจะกระหึ่ม มันจะกว้างขึ้นนะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย ปรับ อี คิว ได้อย่างอิสระ แล้วในการปรับ อี คิว เนี่ยค่ะ ก็มีสิ่งที่เรียกว่า My Sound Profile ซึ่งเป็นแบบฝึกหัดให้เราเข้าไปทำค่ะ เพื่อจะได้ดูว่าเราเนี่ยได้ยินย่านไหนชัด หรือว่าได้ยินย่านไหนไม่ชัด แล้วก็จะนำโปรไฟล์เนี่ยไปเป็น อี คิว ส่วนตัวของเราอีกทีนึงด้วยค่ะ ปรับแต่งคำสั่งการแตะหูฟังได้ เชื่อมต่อได้สองเครื่อง เปิดปิด แอล แดก ได้ เปลี่ยนภาษา Voice Prompt ก็ได้ ตั้งเวลาปิดอัตโนมัติก็ได้ และมีไฟล์ My Headphone ด้วย สรุปคือแอปครบจบ One Stop Service ในแอปเดียว แอปดีไม่มีเออเลยนะคะ Game Mode ดี Earfun ไม่เคยไม่เคยมีปัญหาเรื่อง game mode นะคะ ใครซื้อใครอยากหา Open Ear ที่เล่นเกมแล้ว delay มันต่ำจัดๆเนี่ย OpenJump ซื้อไปไม่ผิดหวังค่ะ
并排走的脚步，没那么同步，却默契的谁之舞。
เสียงโดยรวมนะ แจ่มแมวมาก <laughs> โดยเฉพาะตอนเปิด แอล แดก เสียงโคตรดีเลย ตอนเปิด แอล แดก ข้อเสียเนี่ย คือท่านจะต่อสองเครื่องไม่ได้ แต่มันคุ้ม เสียงมันโคตรดีเลย เวทีคือกว้าง กว้างมากนะคะ ความดังคือดังดีมาก ความชัดเนี่ยคือชัดแจ๋ว เสียงฉาบ เสียงกลอง เสียงร้อง เสียงกีตาร์โคตรจะชัดเลยค่ะ แล้วมันเหมาะกับใครอ่ะ ก็คือดิฉันคิดว่า OpenJump เนี่ยเป็นหูฟังที่ฟังได้ทุกแนว ท่านจะเอาไปฟังเมทัล อี ดี เอ็ม เสียงร้อง เพลงเศร้า เพลงซึ้ง เพลงญี่ปุ่น เพลงอะไรก็ได้ มันฟังได้หมด แต่ว่าถ้าท่านไหนที่ซื้อ Open Ear ไปเพื่อให้เบสมันเยอะ ให้เบสมันหนัก ให้มันกระแทกหูเนี่ย อืม ตัวนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบของท่านนะคะ เพราะว่า OpenJump เนี่ยไม่ใช่หูฟังที่เน้นเบสเยอะ มันเป็นหูฟังที่ให้เบสมาพอดีพอดี คือฟังแล้วมันไม่อึดอัดหูอะค่ะ ใครที่มีปัญหากับการที่เบสมันอึดอัดหูอะไรเงี้ย OpenJump เนี่ยโอเคมากนะคะ แต่สำหรับท่านที่ชอบเบสจะรู้สึกว่ามันแห้งไปหน่อย แล้วก็รู้สึกว่ามันกระแทกน้อยไปหน่อย โดยปกติ Open Ear ค่ะ มันจะมี driver ที่ใหญ่ พอ driver มันใหญ่ มันก็จะกระแทกตรงกระดูกอ่อนของหูเนี่ยทำให้มันสั่นตึงๆตึงๆสะใจสุดๆ แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ตัวนี้เป็น Open Ear ที่ soft ละมุนกับหูคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคอเบส คอเมทัลเนี่ยอาจจะไปหาตัวอื่น แต่สำหรับท่านที่ใช้ทั่วไป ฟังทั่วๆไป ฟังได้ทุกแนวแล้วชอบความใสความชัดของเสียงเนี่ย OpenJump เป็นตัวเลือกที่ดีมากค่ะ อืม แล้วถ้าท่านไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเบสอยากได้เบสมากกว่านี้นิดนึงก็ไปปรับในแอปได้นะคะ ไปเลื่อนย่านเบสให้มันขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม มีข้อเสียคือเวลาที่มันปรับเบสขึ้นน่ะ เสียงมันจะเบาลงค่อนข้างเยอะ ทำให้ท่านต้องเร่ง เร่งเสียงไปจนเกือบจะ แปดสิบเก้าสิบ เลยทีเดียว เสียงทุกอย่างคือโอเคหมด ซื้อมาคือไม่ผิดหวังหรอกค่ะเรื่องเสียง อืม คนหูแหลมแสบไหม ถ้าฟัง default อ่ะมีแสบอยู่บ้างค่ะ เพราะว่าหูฟังตัวเนี้ยมันเน้นเสียงชัด พอมันเน้นเสียงชัดก็แสดงว่าย่านแหลมกับกลางแหลมมันจะเยอะหน่อย แต่มันสามารถแก้ปัญหาโดยการเข้าไปปรับ อี คิว ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ Earfun เนี่ยเขาเคลมว่าเจ้า OpenJump มันมี อี เอ็น ซี ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกอะไรได้อย่างนี้ แต่ว่าพอเอาไปคุยจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่า โอ้เสียงรบกวนมันก็ยังเข้าอยู่นะ ถ้าท่านไหนที่เอาไปคุยประชุม เอาไปคุยสัมภาษณ์งานแล้วรู้ว่าสภาพแวดล้อมท่านแถวๆนั้นน่ะ มันมีเสียงรบกวนเยอะ แนะนำให้ไปซื้อพวกหูฟัง in-ear ไมค์เทพๆ ไอ้พวกแบบหัวเว่ย FreeBuds Pro สี่ หัวเว่ย FreeBuds หก ไอ อย่างนี้ใช้ดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Earfun OpenJump ในที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Earfun OpenJump ในที่ที่มีเสียงรบกวน เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Earfun OpenJump กับพัดลมเบอร์สาม เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ สวัสดีค่ะ นี่คือการทดสอบไมค์จากหูฟัง Earfun OpenJump กับเสียงรบกวนแบบธรรมชาติ เสียงเป็นยังไงบ้างชัดไหม หนึ่ง สอง สาม สี่